สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน เอ่อเรื่อง คีย์บอร์ด สำหรับ ชั้นป หนึ่ง ป สอง ที่ยังค่อนข้างไม่เข้าใจเรื่องคีย์บอร์ดนะครับ นี่เป็นวิดีโอที่จะทำมา เป็นสื่อ การเรียนการสอนสำหรับชั้นป หนึ่ง โรงเรียนวัดเขาดินนะครับ ครับปุ่มจะมาอธิบายปุ่มคร่าวๆกันนะครับ ปุ่มที่หนึ่งคือปุ่มนี้เลยนะครับปุ่มนี้ ปุ่มนี้นะฮะ ดูสัญลักษณ์นี่ครับปุ่มนี้เรียกว่าปุ่ม enter นะครับอยู่บริเวณ ตรงนี้นะครับปุ่ม enter ปุ่มนี้มีไว้สำหรับ การป้อนคำสั่ง ต่างๆเราเวลาตอบตกลงตอบโอเคอะไรเงี้ยจะใช้ปุ่มนี้นะครับ หรือถ้าเราพิมพ์งานอยู่เราใช้ปุ่มนี้เอาไว้ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับขึ้นบรรทัดต่อไป นะครับต่อไปปุ่มต่อไป ก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนภาษาครับ ปุ่มตัวหนอนนี่ครับดูสัญลักษณ์มีตัวหนอนนะครับปุ่มไม่เปลี่ยนภาษาถ้ามุดตอนนี้มันเป็นภาษา ไทยอยู่เราต้องการเปลี่ยนต้องการพิมพ์ภาษาอังกฤษเราก็ต้องกดปุ่มนี้นะครับกดหนึ่งครั้งก็จะเปลี่ยนปุ่มนี้นะครับ ถ้าต้องการมันเป็นภาษาอังกฤษอยู่ต้องการเปลี่ยนปุ่มเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทย จากอังกฤษให้เป็นภาษาไทยก็กดปุ่มนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ลองพิมพ์ดูนะครับ ปุ่ม นี้ครับต่อไป เรียกว่า Space Bar นะครับ Space Bar ปุ่มนี้ไว้สำหรับเว้นวรรคนะครับเวลาเราจะเว้นวรรคพิมพ์เนี่ยเว้นวรรค นะครับรู้จักเว้นวรรคนะฮะ ต่อไปนะครับปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้เอาไว้เวลาเราพิมพ์งาน แล้วผิดนะครับปุ่มนี้จะเป็นปุ่มลบ ปุ่มนี้เป็นปุ่มลบนะครับเรียกว่า backspace ชื่อจำให้ได้นะฮะ backspace นะครับ พิมพ์ตัวหนังสือผิดแล้วเราจะลบใช้ปุ่มนี้นะครับ ต่อไป ก็จะเป็นปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้เรียกว่าชิปนะครับชิปมีอยู่สองฝั่งนะครับ สองฝั่งฝั่งนี้ก็ก็ก็เหมือนกันนะฮะชิปปุ่มนี้นะครับ เอาไว้สำหรับเวลา พิมพ์ตัวหนังสือนะฮะพิมพ์ตัวอักษรให้ นักเรียนลองดูตรงนี้ครับมีอย่างปุ่มนี้นะครับมีสอเสือ กับสอสลานะฮะ เเวลาจะพิมพ์สอเสือเนี่ยนักเรียนไม่ต้องกดปุ่มนี้นะครับไม่ต้องกดฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะไม่ต้องกด แต่ถ้านักเรียนต้องการจะพิมพ์สอสลานี่นะฮะ ก็ต้องกดปุ่มนี้ค้างเอาไว้นะครับกดปุ่มนี้ค้างและนักเรียนก็ต้องเอามือเนี่ยกดปุ่ม สอสอสลาหรือปุ่มสอเสือนี่นะฮะมันจะติด สอสลานะฮะ แต่ถ้าไม่กดเนี่ยมันจะกลายเป็นสอเสือ นะครับ กดเป็นสอเสือ ต่อไปนะครับ ปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้จะมีปัญหากันมากเลย นักเรียนเวลากดปุ่มนี้เนี่ย กับปุ่มนี้มันจะสัมพันธ์กัน ถ้านักเรียนต้องการกดตัวหนังสือเนี่ยข้างบนหมดเลยเนี่ย เช่น ลอลึ คอละคังต่อประตักนี่นะฮะ โดยที่ไม่ต้องการกดปุ่มนี้ค้างไว้ นักเรียนกดปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะครับ เนี่ยปุ๊บ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันติดหมด นักเรียนก็ต้องไปดูไฟนะครับ ไฟจะต้องติดนะครับ แต่ถ้า นักเรียนกดปุ่ม อย่างที่ ครูได้บอกไปกดปุ่มนี้หนึ่งครั้งปุ๊บ สังเกตไปดูไฟตรงนี้ไฟจะ ดับไปนะฮะถ้าไฟติดหมายความว่า เราใช้งานมันแต่ถ้าไฟไม่ติดแปลว่าเราปิดมันนะครับ ถ้านักเรียนก็ต้องมาสังเกตไฟนิดหนึ่งมันจะมีสองไฟนะครับ มาพูดกันต่อเรื่องไฟเลยนะครับและปุ่มนี้คือไฟอะไรครับปุ่มนี้คือเอาไว้ตัวเลข ถ้าไฟมันดับนักเรียนจะพิมพ์ตัวเลขนี้ไม่ติดเลยนะครับ วิธีกดปุ่มเปิดปิดไฟตัวนี้ก็คือตัวปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้ กดปุ๊บเห็นไหมฮะไฟจะดับกดอีกทีไฟก็จะติดนะครับ ต่อไปนะฮะปุ่มนี้ครับปุ่มนี้ เนี่ยปุ่มนี้เรียกว่าปุ่ม delete นะครับ delete อ่าปุ่ม delete เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ลบลบวัตถุต่างๆเวลาเรา สร้างรูปสร้างอะไรอย่างเงี้ย เราจะเลือกรูป แล้วก็กดปุ่มนี้ delete ได้เราต้องไปใช้งานมันฮะปุ่มนี้เราถึงจะรู้ว่าอ๋อมันลบอย่างนี้อย่างนี้นะครับปุ่มนี้ก็เป็นตัว เลื่อนลูกศรเอาไว้เล่นเกมเอาไว้ เลื่อนหา วัตถุต่างๆในในงานเรานะฮะ อีกปุ่มหนึ่งนะครับปุ่มนี้ครับปุ่ม อี เอส ซี หรือว่า Escape นะครับปุ่มนี้เอาไว้ยกเลิกการทำงานเอาไว้ออกจากเกมเอาไว้ออกจากโปรแกรมบางอย่างฮะใช้ปุ่มนี้นะครับ ครูก็จะสั่งเป็นครั้งคราวว่ากด อี เอส ซี กด Escape นะครับก็จะใช้ปุ่มนี้ โอเคนะครับ หวังว่าคงจะพอเข้าใจ ในเรื่องของการ การใช้คีย์บอร์ดคร่าวๆนะครับขอบคุณครับ